สวัสดีครับพ่อรีครับ
ค่ะ จ้า
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามในทางพ่อรีเนาะเป็นเลข ฮานอยนะครับ ร่วมสูน้อยนะพ่อรีเนาะ
รวมน้อยรวมน้อย
แล้วก็มีร่วมแล้วก็มีจอพร้อมนะครับมาให้ ว่านมารวยติดไถหน้าเด้อพี่น้องว่านเขาอยู่ยากคัก เดี๋ยวบ่ลงให้เนาะ
ลงบ่ส่งไปเลย
ผมว่าบ่ได้ลงแล้วสวยหลายบ่มีเวลา
ยาก
อืมแล่นตามหน้าตามหลังอยู่นะเพราะแบงดอก พี่น้องก็เบิ่งไม่ตุ้ยนั่นล่ะ
ส่งไปอยู่
อืมเขาก็ถือว่า
ถ่ายแล้วเลยส่งไป
เป็นเป็นการนั่นบังคับพี่น้องทั้งอ้อมเลย <laughs> เจ้าว่าตามไปตุ้ยเจ้าก็ว่าเห็นแล้วนะบ่ว่ารวยอย่างเนาะ
ก็มีหม้องช่องหนึ่งเบิ่งอีก
หมอรวยก็ติดเวียกติดธุระจักหน้าจัก
เออ เออ
อ้อ
คน
เขาก็ต้องใส่ความพยายามหาเนี่ยเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะเพิ่นเฮ็ดเราก็เลยส่งไปให้อยู่นะเพิ่นอยู่นี่ว่าเฮ็ดแล้วจ่ายไปค่ะ
เออนะครับ อืม
หมอรวยบ่อยู่นี่เลขบ่ค่อยเป็นพระเอกปานใดเว้ย หมอรวยอยู่จังจับคู่ดี
เอา
หมอรวยอยู่นี่ถูกหลายหม่องอยู่เดะนี่
เอาลอง เจ เอาว่านเพิ่นก็เจ้าของเพิ่นเยอะนะครับ
ครับเบิ่งของอันมื้อวันที่ยี่สิบครับ
อ่าลาสตาคือว่าเอฟ ซี โทรถามลาสตาดีว่ะ
ครับถามลาวสตาร์ดีดี
ว่าเขาไปเจอวาดศูนย์แปดตัวแรกเลย
เขามาให้สองเที่ยแล้วลาวสตาร์ติดๆกัน
อืม
ครับ
เขาศูนย์แปดเนาะ
ครับ
ชุดจอลาสตาเด้อนะครับชุดร่วมเขาบ่พอเลย
อันนี้คันมันหมอรวยอยู่ก็สิได้การคือว่า
อืม ชุดร่วมเขาวะ
ชุดรวม เสียละ
อืม
บ่ฮู้เดะล่ะ
เดี๋ยวบ่ได้ตัดว่าวัน
อันนี้เป็นเรื่อง
บ่ได้เช็คเบิ่งวะ
บ่ได้เช็กเบิ่งแหม
อืมมีเขาบ่วัน เอาเบิ่งเด้อครับพี่น้องบ่ได้เช็คไว้เพื่อน เอาค่อยๆแก้มือกันไปพี่น้องนะครับ อืมยังก็บ่เกิน
แต่แม่นค่ายากนำมัน
อืม
เรื่องนำลาวคักอยู่ดอก
ครับผม
ตั้งค่อยตายาก <laughs> ยากนำตัวนี้
อืม อ่าบ่เป็นหยังนะครับสู่ต่ออืม
ตราบใดที่มีชีวิตอยู่มันก็ต้องหายใจล่ะคนเรา
เออ
สู้ไปเรื่อยๆ หยุดหายใจมื้อใดก็มื้อนั้นล่ะว่าติ
อืม เอาเพิ่น สู่ต่อเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ทาหลายอยู่
ครับ
ผู้คนเพิ่นก็
ของวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
บ่ถิ่มพอลี่ว่าไง เอฟ ซี ก็ได้นะครับ มักนำพอลี่เพิ่นว่าเขาเขาคักว่าซั่น ช่วงนี้เริ่มต้นใหม่ก็ธรรมดาพี่น้องเนาะ
ครับ
อันนี้กำลังพัฒนาจุดจออยู่มันเลย ยากจักหน่อยแล้วก็พอลี่ก็มีเรื่องเครียดเนาะ เอาเมืองลาวสตาร์นะครับ เฉพาะกิจกาชาดเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
ให้มาห้าแปดห้าสามศูนย์ตัดแปดห้าสามห้า แปดสามแล้วก็สามศูนย์นะครับ ส่วนชุดล่างพิเศษปกติ วี พี นะครับหกสี่เก้าสองครับจับให้หกสี่เก้าสองหกเก้าสี่สอง ตามนี้นะครับเนาะ ชัดเจนเรื่องตัวเลขเด้อนะครับ อืม อืมอ่ะลงเลยพอลี่นะครับ อันนี้เป็นชุดร่วมเนาะพอลี่เนาะ
ครับชุดรวม
ชุดร่วมแบบเก่าเนาะ อันนี้ก็จะมีจอให้เคลื่อนนะครับ ชุดเจาะจอลาสตาเจาะเฉพาะกิจกาชาดนะครับ เอามาให้พี่น้องมักก็ต้องเอานะครับ ก็จับให้ตามที่เด็ดของพอลี่อยู่นะครับ
ลาวสตาร์นี่เข้ามาสองงวดติดแล้วเด้อครับเด้อบ่เป็นตาทิ่มปานใด
อืม หน้าตาสองวัดติดเลยเดี๋ยวพอลี่
แม่น
เอาเบิ่งนะ
ของมื้อวานกับมื้อนี้
อืมอ่ะโชว์เลยพอลี่นะครับแล้วชุด
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ครับเอานะครับเดี๋ยวสิเราสู่ฟังเนาะเอาไม่ตื้อเราก็ได้ครับ ชุดลาสตาร์มีตัวอะไรเนี่ย
ชุดลาวสตาร์มีสองสามเก้าจับคู่ให้กับสี่สองสามสองหกสี่เก้าหนึ่ง
อ่าดังๆนะครับ
เฉพาะจิต เฉพาะจิตเก้าหกห้าจับคู่กับแปดห้าหกห้าแปดสามเก้าสองกาชาดเจ็ดหกห้าจับคู่เก้าหกหกห้าเก้าห้าสองห้าแค่นี้เด้อค่ะ
อืมนะครับ เป็นชุดจับของชุดลาสตาร์เนาะนะครับอืม
ครับแคปไว้เด้อครับเด้อ
จับไว้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดโอกาสเนาะอืมเดี๋ยวต้องคอยเบิ่งชุด เฉพาะกิจพิเศษ วี ไอ พี ต่อนะพอลี่เนาะ
ครับ
อ่ะชมเลยนะครับเนาะเอาอ่านได้ไหมตุ้ยเฮาชุดพิเศษ
ชุดพิเศษเก้าสองเจ็ดจับคู่หกหนึ่งหกเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าหกปกติหกเจ็ดหนึ่งจับคู่ห้าหนึ่งหกห้าหกสี่หกเจ็ด วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดสามหกเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดศูนย์หกสามแค่นี้เด้อค่ะ
ผู้ใดจับเก่งจับตัวแดงเด้อนะครับพอลี่เฮ็ดให้ชัดเจนเด้อ
ครับคันได้คู่
จับเองได้
คู่สองตัวไปแล้วไปหาตัวแดงเด้อครับ ตัวที่สาม
อืม สามารถจับคู่ได้เลยเนาะผู้ใดจับบ่เก่งเก่าของพอลี่จับให้
ครับ
พอลี่ก็จับสามตัวให้คือกันนะครับเอาน้ำร้อนก็ร้อนไม่ลีเด้นะครับสำหรับของพอลี่เลยสามตัวเนี่ยประมาทว่าได้นะครับลาสตาออกมาสองงวดซ้อนแล้วเนาะ
ครับ
เอาวันนี้คงจะบานยกช่องคือเก่านะครับอ่าลงนะครับพอลี่ครับ อืมว่ามีปัญหาเนาะสู้ต่อ <laughs> อานักผู้มักคนว่าถอดง่ายแต่พอลี่ใจนะนะก็ค่อยๆเป็นค่อยไปล่ะนะครับตัวถือว่าหลายคนก็ว่ามักลาสตาก็เขาสิเฮกันหลายคนอยู่เนาะพอลี่อืม
ครับครับ
ว่า เอฟ ซี โทรมาหาเลยอยู่มาขวา
เพิ่นขอแต่ลาวสตาร์ล่ะผู้ใดก็ได้เนาะ
เจ้ อืม
เพิ่นก็มักเล่นลาวสตาร์กันซั้นนี่
อืมมันมันกัดลิ้นเดเว้นเด้ <laughs> อ่า
ในรุ่นเร็วกว่าหมู่ติ
เพราะสตาร์มันออกตะเว้นก็มู
เร็วกว่าหมู่เด้ มันออกไวเด้ล่ะก็
มันออกไว
อืม
อืมก็เป็นแต่ลาสตาร์พอลี่ผลงานมีมาโดนแล้ว
มันออกตะบ่ายสามบ่แม่นติ
อืมผลงานมีมาโดนแล้วนะครับเนาะอืม
เดี๋ยวไปเฮียนพญสุวรรณก่อนเออ
ครับ เดี๋ยวตามต่อนะครับสำหรับแนวทางของเพิ่นก็สู่ไปนะครับช่วงนี้ก็ว่าได้มีงานปลูกผักเนาะพอลี่ช่วงนั้น
ยังครับมันนั่น
ฝนตก
ฝนตกเนาะนะครับ
ฝนมันเล็งโพดมันปลูกไปมันก็ตาย
ตกกระตายเนาะอืม
รักษายาก
เอาเวลาที่เลขดีกว่าวะ
ครับครับ
เอานะครับ
เฮ็ดอิหยังมันต้องรู้จัก
ช่วงลงทุนเนาะ
วิธีการของมันคือกันล่ะ
อ่านะครับ ช่วงลงทุนบ่ช่วงลงทุน ช่วงนี้นะลงทุนบ่เด้อ
ครับ
กับการปลูกผักเนาะเอาเอาพี่น้องเอานี่ละลาวสตาร์พอลี่นี่ล่ะหวยฮานอยพอลี่ล่ะมีซุมื้ออืม
มีให้รุ่นซุมือครับ
ครับผมถือว่าชัดเจนอยู่หรอกเนาะเอาพอลี่โชว์ชุดร่วมทีหนึ่งนะครับ
จังหวันเห็นของหมอรวยซ่าของแม่ตุ้ยกับมีให้เห็นอยู่เด้อครับเด้อ
นี่ แม่นนะครับ ติดตามทั้งสองช่องว่าผิดหวังให้ผิดหวังจากช่องมาเลยไปเบิ่งช่องแม่ตุ้ย
ลางเที่ยเพิ่นก็มีธุระอ่า ลางเที่ยหมอรวยก็ติดธุระจังซี้นะก็เลย
ไม่นะครับ
บ่เป็นหยังช่องหนึ่งก็ยังยังมีอยู่
แม่นเท่ากับถือว่าสั่นละถือว่าภาพบังคับ เอฟ ซี ไปเลย <laughs> เพราะอยากติดตามแม่ตุ้ยว่าได้เห็นยังไงเด้
ผู้ใดผู้ใดหาบ่เห็นง่ายๆเด้
ของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเด้อ
ครับ
<laughs> หาคนก็หาบ่เห็น
ครับเอาลงเลยครับ อ่ะชุด
ลืมเอาเลขเบิ้ลให้เพิ่นตัวนี้
เอ่อ
ลืมเลขเบิ้ลลืมเลขเบิ้ลเดี๋ยวให้เพิ่นเห็นเลขเบิ้ลเพิ่น
เดี๋ยวรีหาเลยเบิดนะครับเดี๋ยว
แป๊บเดียวนะครับ
อ่ะเบิ่งเลขเบิ้ลพอลี่แค่นึง
ครับเลขเบิ้ลครับ
อืม
สองสองศูนย์ศูนย์เด้อนะครับเพิ่มเติมมาเนาะเลขเบิ้ลให้นำ
ครับ
อ่ะเอาลงนะครับบัดนี้โชว์ชุด เฉพาะกิจนะครับอืม อ่าแคปหน้าจอเด้อครับอืม เบิ่งเอานะครับ อืม
แคปไปเลยครับเด้อมันจะได้พิจารณาดีๆ
ครับผมลงเลยครับ อ่ะ
อันนี้ชุดของพิเศษ
ครับผม
ปกติ วี ไอ พี ครับ
ตามนี้ครับสุชมกันมานสุภูสุคน สำหรับในทางพอลีเดอร์นะครับ มาแต่เช้ามาด่วนๆเนาะ
ค่ะ
อืมโชคมันสุภูสุคนสวัสดีครับ